กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนักสืบคุณธรรมปีที่สองนะครับในช่วงเบรกแรกเนี่ยผมได้ทิ้งประเด็นไว้แล้วว่า เราจะได้อะไรจากปรากฏการณ์ทางสังคมจากกรณีคุณแตงโมบ้างวันนี้เราจะมาลงลึกและก็ถอดบทเรียนกับคุณจักรกฤษ เพิ่มพูลซึ่งท่านเป็นกรรมการนโยบายไทย พี บี เอส เรียกว่าอาจารย์กันแล้วกันนะครับเพราะว่าท่านเป็นกรรมการสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติของเราด้วยสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยงครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ในเรื่องของปรากฏการณ์ผมเข้าใจว่าคงพูดกันมาเยอะแล้วแต่ว่าวันนี้อยากจะให้ให้อาจารย์มาถ่ายทอด
ครับ
แล้วก็สะท้อนถึงในมิติด้านคุณธรรมเราก็เลยอยากจะให้อาจารย์ให้มุมมองต่อปรากฏการณ์เหล่านี้อาจารย์มองยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสถานการณ์นี้กับข่าวของคุณแตงโมครับ
ครับ ผมคิดว่าต้องยอมรับว่า
อืม
ข่าวคุณแตงโมเนี่ย
ฮะ
มีคุณค่าเชิงข่าวที่นำเสนอได้นะครับ
มีคุณค่ายังไงอาจารย์
มีคุณค่าในเชิงที่ว่า เป็น human interest ก็คือเรื่องราวที่มนุษย์ควรสนใจ
อืม ครับ
มีความตื่นเต้น มีความลึกเลื่อนงำมีความลึกลับนะครับ
อืม
นั้นผมว่าโดยโดยในแง่ของการนำเสนอข่าวเนี่ยเป็นการนำเสนอข่าวได้ แต่ว่า สื่อมวลชนก็ต้องตระหนักถึงบทบาทของตัวเองว่าการนำเสนอข่าวนี้เนี่ย จำเป็นจะต้องยึดถือหลักการ
อืม
ข้อเท็จจริง อย่างครบถ้วนและรอบด้าน ตามหลักการวิชาชีพ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ในทุกวันนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าสื่อมวลชนถูกพัดพาไปตามกระแสสังคม
คือคือสื่อโซเชียลมันไปเยอะ
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
ตอนนี้เราพูดถึงว่าสื่อโซเชียลเนี่ยมีอิทธิพลต่อสังคมไหม ผมคิดว่ามันมีอิทธิพลต่อสังคมพอสมควร
อืม
แต่ว่าความเป็นสื่อโซเชียลเราต้องยอมรับครับว่าเขาก็เป็นคนโดยทั่วไปนะครับ
อืม
เขาอาจจะไม่มีหลักการไม่มีความรู้ในเรื่องของการที่จะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารออกไป
ครับ
ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่า ตัวสื่อกระแสหลักเองเนี่ยซึ่งเป็นสื่อที่ประกอบอาชีพเนี่ยนะครับ
ครับ
ควรจะต้องยึดหลักการในการที่จะทำงานตามวิชาชีพ ไม่ควรจะไหลเทไปตามกระแสสังคม
ครับ
ทุกวันนี้ดูเหมือนว่าอิทธิพลของสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับ มันไปปรากฏในสื่อกระแสหลัก มันเหมือนกับว่าถ้าสื่อโซเชียลเนี่ยเขาตั้งข้อสันนิษฐานหรือเขาจินตนาการว่าเหตุการณ์คุณแตงโมเนี่ยต้องมีเงื่อนงำมีความลึกลับ
อืม
จะต้องไม่ได้ไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอนต้องเป็นฆาตกรรม
หรือ
สื่อกระแสหลักก็
ไปตาม
ก็ไปตามนั้นด้วย
อืม
และสังเกตนะครับคุณโยง
ครับ
เวลาที่ไปสัมภาษณ์แหล่งข่าวเนี่ย คุณไม่ได้ทำหน้าที่สื่อ
อืม
บทบาทของสื่อในการถามแหล่งข่าวคือถามเอาข้อเท็จจริง อย่างครบถ้วนและรอบด้านอย่างที่ผมเรียนตอนต้นนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าสื่อเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะคาดคั้นแหล่งข่าวให้ตอบตามแนวทางที่โซเชียลมีเดียเขาตั้งข้อสังเกตไว้ หรือเขาจินตนาการไว้
อืม
พูดง่ายๆก็คือว่าณขณะนี้เนี่ยสื่อกระแสหลักกำลังทำหน้าที่ตัดสินหรือพิพากษา ถ้าเราอ่านทั้งหมดเราดูปรากฏการณ์ในช่วงสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อืมอืม ครับ
เหมือนกับว่าสื่อตัดสินไปแล้วนะครับว่า คดีคุณแตงโมเนี่ย
เป็นแบบนี้แบบนี้
เป็นฆาตกรรม
<laughs> เนื่องจากสื่อ
ไปเชื่อ ใช่
โซเชียลเนี่ยเขามาแบบนี้
ใช่ ใช่
แล้วสื่อกระแสหลักก็ไปหยิบเอาความคิดเห็นของสื่อแบบนี้แล้วก็เชื่อแบบนั้น
แล้วก็เชื่อแบบเขาเลย เชื่อแบบนั้นเลย
แล้วก็ไปคะยั้นคะยอถามให้เพื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แนวทางเป็นแบบนั้นเลยครับ
มันเป็นละครข่าวไปแล้วหรือเปล่าอาจารย์
ผมคิดว่ามันไม่ต่างกับกรณี
อืม
ลุงพลเลยนะฮะ
อืม
คล้ายกันเลยนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเราดูโดยเฉพาะทีวีเนี่ยนะครับ
ฮะ
อย่างน้อยสองช่องเนี่ยคุณโยง
<laughs> ยังไงครับอาจารย์
คุณต้องมีเวลาสองชั่วโมงที่คุณจะดูเรื่องนี้นะ
ครับ
ตั้งแต่แมวคุณแตงโม คนที่อ้างว่าเป็นคุณอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ
ครับ
แฟนคุณแตงโมเรื่องราวคุณแตงโมสองชั่วโมงเป็นอย่างน้อยที่คุณดู
อืม อืม อืม
เรากำลังทำหน้าที่นั้นถูกต้องไหมนี่คือคำถามนะครับ
คำถามแรกเลยนะอาจารย์ว่าหน้าที่หลักของสื่อจริงๆอ่ะควรจะเป็นยังไงต่อกรณีเนี้ย
ครับ
ซึ่งอาจารย์พูดให้ชัดเจนว่าควรจะตรงไปตรงมา แล้วก็ สอบถามหรือว่าค้นหาที่เป็น ข้อเท็จจริง
ผมว่าโดยพื้นฐานเลยนะคุณโยง ความเป็นสื่อมวลชนเนี่ย
ครับ
บทบาทหน้าที่คือรายงานปรากฏการณ์ในทางสังคมที่เกิดขึ้น
อืม อืม
รายงานแบบไหน รายงานบนพื้นฐานข้อเท็จจริง
ครับ
อย่างครบถ้วนและรอบด้าน
อืม อืม ไม่
เราไม่มีหน้าที่ไปตัดสินนะครับว่าถูกหรือผิด
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่ไปค้นหาแล้วไปตัดสิน
ไม่ใช่นักสืบครับ
<laughs> นี่ผมดูข่าวในทีวีตอนนี้มันเป็นการค้นหาอะไรอาจารย์
คุณโยง
ค้นหาแล้วก็ไปตัดสิน
มีคน มีคนมีคนบอกว่า
ฮะ
ก็หน้าที่ของเขาเขามีหน้าที่ซักค้านเขาซักค้านมันจะผิดไหมสื่อยุคใหม่มีหน้าที่ซักค้าน
อ๋อ
ผมบอกเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นสื่อยุคไหนเนี่ย
อืม
มีหน้าที่ถามเอาความจริงครับ
ถามมาความจริง แล้วเอาความจริงมาเปิดเผย
ผมไม่ใช่ทนายความที่ต้องไปซักค้านเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริง
ครับ อืมอืม
ที่จะไปหักล้างความเชื่ออีกฝ่ายหนึ่ง
อืม อืม อืม
ตอนนี้เหมือนกับสื่อว่าสื่อตั้งโจทย์ไว้แล้วว่า
ครับ
คุณแตงโม ไม่ได้เสียชีวิตด้วยเหตุผลที่พยานเหล่านั้นอ้าง
อืม
คุณแตงโมเสียชีวิตด้วย การกระทำของคนแล้วก็มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายเข้ามาประกอบ มีหมอดูเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยพอสื่อตั้งสมมติฐานอย่างนั้นหรือว่าคิดว่าเป็นแบบนั้นเนี่ย ทุกอย่างมันก็ไหลเทไปทางนั้นหมด เราไม่เคยได้มีพื้นที่ที่จะบอกว่า
โอเคไปกันใหญ่ครับ
มันก็เป็นอุบัติเหตุได้นะครับ
อืมอืม
แต่ไม่มีครับ
จริงจริง
เพราะว่ามันมันมันขัดแย้งกับสิ่งที่สิ่งที่เขา
อืม
ตั้งธงไว้
ครับ
หรือสิ่งที่เขาคิดว่า ถ้าจะบอกว่าเขาเอาใจกระแสสังคม ผมคิดว่าประเด็นนี้ก็อาจจะพูดได้นะครับว่า
เป็นเป็นเป็นไปได้ไหมอาจารย์ว่าเป็นไปได้นะ
เป็นไปได้เป็นไปได้
คือเพราะว่ามันขายข่าวได้ไงมันมันทำให้คนเข้ามาเสพได้
ใช่ มีมีประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะแลกเปลี่ยนคุณยงก็คือว่า กระแสสังคมส่วนใหญ่เนี่ยผมคิดว่ามีความโน้มเอียงไปในทางที่ว่าเรื่องนี้เนี่ย
อืม
ต้องมีความลึกลับซับซ้อนแน่นอน
<chuckles> ครับ
ยอมไม่ได้เด็ดขาดถ้าจะบอกว่ามีอุบัติเหตุแล้วก็มีผู้ต้องหาเพียงสองคนที่ขับเรือโดยประมาท ยอมไม่ได้นะครับ
ฮะ ฮะ
พอยอมไม่ได้ก็พยายามจะให้มันเป็นเป็นแบบแบบนั้น
อืม
นี่นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อืม
ในการทำงานของสื่อในกรณีนี้นะฮะ
ครับก็เลยต้องไปพยายามไปไปค้นหาไอ้สิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเจาะขึ้นมาอะไรขึ้นอย่างที่ท่านอาจารย์ว่านะ
ครับ
แม้แต่แมวก็ยังเป็นเรื่องได้อย่างที่ว่านะเขาค้นหาไปเรื่อยๆใช่แต่แต่แต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าการทำหน้าที่ของสื่อจริงๆที่อย่างที่ท่านอาจารย์ว่าควรจะเป็นอย่างนั้นก็จริงแต่ว่าในแง่ที่คนกำลังหลงไหล
<laughs>
อยากผมอยากให้อาจารย์มองมาที่ตัวสื่อที่เป็นตัวผสมที่จะทำให้ สื่อหลักเป๋ไปอ่ะก็คือสื่อที่เป็นสื่อโซเชียลเพราะทุกคนก็เชื่อว่าตัวเองเป็นสื่อได้ แต่ว่าสื่อแบบไหนอ่ะที่เป็นบอกว่าตัวเองก็เป็นสื่อได้แบบไหนที่เป็นสื่อที่น่าเชื่อถือได้จริงเพราะตอนนี้คนเสพเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเราเข้าไปใน TikTok เราเข้าไปใน YouTube เอ้ยเข้าไปในช่องทางไหนก็แล้วแต่ Facebook อะไรต่างๆ ทุกคนก็มีสามารถที่จะรายงานอะไรของตัวเองตามความคิดความเชื่อของตัวเองได้อาจารย์ลอง ให้ให้หลักเรื่องนี้หน่อยว่าอันไหนมัน มันเป็นจริงอันไหนมันจะดูน่าเชื่อถือที่สุดต่อเหตุการณ์แบบนี้
คือผมคิดว่า สังคมไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
เราพูดกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วว่าทุกคนก็เป็นสื่อได้
ครับ
แต่ความจริงความหมายของคำว่าทุกคนก็เป็นสื่อได้เนี่ย มันเป็นความหมายในแง่ของการใช้เครื่องมือสื่อสารเท่านั้น
อืมอืม
นั่นแปลว่าคุณยงมี Facebook มี Twitter มี YouTube คุณก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือเหล่านั้นได้
ครับ ครับ
อยู่แล้ว แต่ว่าความหมายโดยแท้จริงของการเป็นสื่อนั้นเนี่ย
อืม
คุณจะต้องเข้าใจหลักการของการเป็นสื่อด้วย
อืม
แปลว่าอะไรครับแปลว่าคุณต้องมีหลักการความรับผิดชอบในสารที่คุณส่งออกไป
อืม อืมครับ
นะครับ คุณต้องกลั่นกรองหรือถ้าเรียกว่าภาษาวิชาการสักนิดนึงขออภัยนะครับที่จะบอกว่า
อืม ครับ
คุณต้องทำหน้าที่ gatekeeper คือคุณต้องเป็นนายประตูข่าวสารที่จะกลั่นกรองข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงต่างๆไม่ใช่
อืม ไม่ใช่โพสต์ด้วยอารมณ์นะถ้างั้น ไม่ใช่ไม่ใช่ไปสื่อสารด้วยอารมณ์ความรู้สึกคิดเองนึกเอง
ไม่ใช่
คาดว่าน่าจะไม่ใช่นะ
แต่ว่าผมผมก็เข้าใจแต่ผมก็เข้าใจอีกทางหนึ่งนะครับว่า
ไม่ควรจะอย่างนั้น ฮะ
คนที่ทำงานรายงานข่าวณขณะนี้เนี่ยเขาก็มีความรับผิดชอบต่อองค์กรของเขา
ครับ อืม
อันนี้เรามองในแง่ในแง่ความเข้าใจความเห็นใจก็คือว่า
ครับ
ทีวีเนี่ยต้องมีเรตติ้ง
อืม
เรตติ้งเนี่ยมาจากอะไร มาจากสิ่งที่เขาคาดว่าคนจะสนใจ
อืม
ณขณะนี้เนี่ยคนสนใจและมีความโน้มเอียงไปในทางที่จะบอกว่าคดีคุณแตงโมเนี่ยมันเป็นปริศนาฆาตกรรม
<chuckles>
มันเป็นเรื่องราวอะไรลึกลับซับซ้อนมีคนเข้ามาให้ข้อเท็จจริงเยอะแยะมากมาย
อืม จริงๆ ครับ
ฉะนั้นเมื่อเขาเชื่อในจุดนี้เนี่ยเขาก็ต้องพยายามเสนอเนื้อหาในทำนองนี้
อืม
เพื่อที่จะให้มีเรตติ้ง
อืม
อย่างที่ผมเล่าให้คุณยงฟังว่าทีวีอย่างน้อยสองช่องเนี่ย
ครับ
ใช้เวลากับเรื่องนี้ประมาณวันละไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมง
โอ้โฮ เยอะมาก
แล้วไปดูเรตติ้งดิครับสองช่องเนี่ยเบียดกันที่สี่ที่ห้า
ครับ อืม
แล้วผลที่ตามมาก็คือว่าพอเรตติ้งมันสูงเป็น top five ขนาดนั้นเนี่ยโฆษณาก็มาลง
อืม
ก็มีรายได้เข้ามา มันก็ย้อนแย้งกันอยู่อย่างเงี้ยครับว่าเขาก็จำเป็นต้องมีเรตติ้งต้องการที่จะมีคนดู
ครับ อืม
ต้องการที่จะเอาเรตติ้งเนี่ยไปหารายได้จากการโฆษณา
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าจะบอกว่ามีความเข้าใจไหมผมคิดว่ามีความเข้าใจอยู่ระดับหนึ่งครับ
การที่เขาทำผิดหลักการบ่อยๆ หลักการสื่อจริง ๆ อย่างที่ท่านอาจารย์ว่าจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลหรือสื่อกระแสหลักไงก็แล้วแต่
ครับ ครับ
ผลที่มันจะตามมาจริงๆกับสังคมไทยในระยะยาวคืออะไร
เออผมคิดว่าสังคมระยะยาวเนี่ยก็จะเป็นสังคมที่สังคมที่ไม่ได้รับรู้ความจริงที่มันเกิดขึ้น
มันจะมันจะเป็นยังไง อืม อืม อืมอืม
สื่อก็ไม่ได้เป็นกระจกสะท้อนความจริงที่มันเกิดขึ้นตามหลักการและแนวคิดของการมีสื่อในสังคมนะครับ
ครับ อืม
สิ่งที่คุณได้รับรู้คุณสิ่งที่คุณได้ยินสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ความจริง
ครับ
เมื่อมันไม่ใช่ความจริงคุณกำลังอยู่ในสังคมที่มันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ประกอบสร้างขึ้นมา
ครับ
เป็นเรื่องราวที่เป็นจินตนาการผมว่าสังคมแบบนี้มันอยู่ต่อไปไม่ได้หรอกครับถ้าเป็นเป็นนี้
อืม มันอาจจะเห็นผิดเป็นถูกก็ได้ถูกไหมฮะ
ใช่
แล้ว แล้วในลักษณะที่มันบิดเบือนข้อมูลจริงข้อเท็จจริงแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ตัวคนเองที่เป็น เป็นคนที่เสพข่าวหรือเสพสื่อเองก็กลายเป็นว่าเราเองก็เป็นผู้บริโภคเท่านั้นเอง
ใช่
ซึ่งคุณภาพคนก็น่าจะมีปัญหา
มันก็ย้อนกลับมาว่าถ้าเราอยู่บนฐานของข่าวสารข้อมูลที่ไม่เป็นจริงเนี่ย
ในระยะยาว ฮะ ครับ
การใช้ชีวิตของเราความเชื่อของเราทัศนคติของเราเนี่ย
อืม
ก็จะไม่สามารถที่จะ เป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็น
อืมอืมอืม
นะครับเพราะว่าเราอยู่ในความปลอมทั้งนั้นน่ะ
ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นความไม่จริงทั้งนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะอยู่อย่างมีคุณภาพ
ครับ
ชีวิตหรือว่าเราไม่มีคุณธรรมในการที่จะดำรงชีวิตอยู่เพราะว่า
ครับ
เราไม่มีข้อเท็จจริงเราไม่มีความจริงที่ทำให้เราได้คิดหรือ
อืมอืม
ตัดสินใจในแนวทางที่ถูกต้องเลย
อืม ครับอันอันนี้อาจารย์เดี๋ยวอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าตรงที่บอกว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วสื่อ สื่อต่างๆทุกชนิดเลยลุมไปช่วยกันค้นหาข้อมูลอะไรต่างๆสารพัดมาอาจารย์คิดว่ามองเห็นว่ามันเป็นประโยชน์อะไรกับ รูปการของสถานปรากฏการณ์ในสิ่งที่เกิดขึ้นไหม
การที่จะทำเป็นบทบาทนักสืบเป็นทนายเป็นอะไรก็สุดแล้วแต่เลยนะครับ
ครับ ฮะ
มันเป็นเรื่องที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ ปล่อยให้คนอื่นเขาทำ
ฮะ
เราต้องกลับมา คิดถึงว่าบทบาทหน้าที่ที่ถูกต้องเราคืออะไร
อืม
นะครับ
อืม
คุณไม่มีหน้าที่เหล่านั้น คุณสามารถที่จะ
อืม
รับข้อมูลข่าวสารนั้นมาได้แต่ก่อนที่คุณจะส่งสารนั้นออกไปเนี่ย
อืม
คุณต้องกลั่นกรองก่อน
อืมอืม
นะครับ คุณต้องตระหนักว่า คุณอาจจะเป็นสถาบันสุดท้ายในสังคมนี้
ครับ
ที่ยังมีความเชื่อถือหลงเหลืออยู่
อืมอืม
คุณต้องทำให้สังคมเชื่อแบบนั้นให้ได้ ไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณก็ไม่ต่างอะไรจากโซเชียลทั้งหลายที่ที่หากินไปวันๆต้องการยอดไลค์ยอดแชร์เท่านั้นเองครับ
โหนี่ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ โอ้นี่ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่มากเลยนะอาจารย์นะเพราะว่าเพราะว่าสื่อทุกวันนี้ก็จะมุ่งไปที่ตัว กระแสหลักแล้วก็รายได้เป็นหลักจนกระทั่งลืมถึงข้อ
ใช่
ข้อเท็จจริง แล้วก็สิ่งที่จะเป็นอ่า impact ที่มันจะเกิดขึ้นในระยะยาวจริงๆ
ครับครับ
ต่อต่อเหตุการณ์แบบนี้อาจารย์มองว่าในสถานการณ์หรือปรากฏการณ์แบบนี้เมื่อสื่อทำหน้าที่ของตัวเองอ่าผิดเพี้ยนไปแบบนี้อ่าแล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาได้ในระยะยาวแต่แต่อีกมุมหนึ่งก็คือว่าแล้วเรื่องราวดีๆที่มันเกิดขึ้นกับปรากฏการณ์ของคุณแตงโมเนี่ยที่จะเห็นเรื่องในมิติสื่ออะไรที่ควรหยิบยกขึ้นมาแล้วเอาจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้
ผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดเจนนะครับว่า สื่อได้ทำหน้าที่สะท้อน
ฮะ
แง่มุมอันหนึ่งของคุณแตงโมซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่เคยได้รับทราบเรื่องนี้มาก่อนก็คือว่า
ครับ
ความเป็นคนที่มีน้ำใจ
อืม
มีคุณธรรม
อืม
มีความเอื้ออาทรต่อเพื่อนมนุษย์
อันนี้ก่อนหน้านี้ไม่มีไม่ไม่ค่อยมีสื่อแบบไม่ค่อย
ไม่มี คนไม่ค่อยพูดถึงคุณแตงโมในแง่นี้เท่าไหร่
ไม่ไม่ค่อยพูดถึงครับ
ไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่
ฮะ อื
มันมีคลิปคลิปหนึ่งที่
ม
ที่ ให้เห็นคุณแตงโมเนี่ย
ครับ
หยุดรถ แล้วก็ไปช่วยคนที่ประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์บนทางด่วน
อ๋อ ครับครับครับเคยเห็นฮะ
อ่า แล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่แสดงถึงความมีน้ำใจ หรือความมีคุณธรรมของคุณแตงโม
อืม อืมอืม
อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีในในปรากฏการณ์นี้นะครับ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีสักทีเดียวนะครับก็คงเป็นเรื่องนี้ที่เห็นชัดที่สุดครับ
อืมก็คือช่วยกันหยิบยกเรื่องราวดีๆของคนคนนั้นเนี่ย
ครับ
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าเขาไม่ได้เป็นดาราเนี่ยบางอาจจะไม่ไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะอาจารย์นะแต่เนื่องจากว่าเป็นดาราหรือเปล่า
คือผมว่าตรงนั้นก็มีเหตุผลนะครับ ความเป็น Public Figure หรือเป็นบุคคลสาธารณะของคุณแตงโมเนี่ย
อ่า ครับ
มีส่วนอย่างสำคัญ ที่ทำให้คนให้ความสนใจเรื่องราวของเธอนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคำถามก็คือว่าทำไมเราไม่เคยคิดถึงคุณแตงโมในแง่มุมนี้เลย
ไม่ใช่
เราคิดถึงว่าเธอเป็นนักแสดงคนหนึ่งเท่านั้นเองแต่พอเธอเสียชีวิตไปเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
เรื่องราวต่างๆก็ปรากฏขึ้นมาว่าเธอเป็นคนดีอย่างนั้นอย่างนี้ ผมคิดว่าคนที่เป็นบุคคลสาธารณะไม่ว่าจะเป็นคุณแตงโมหรือใครก็ตามเนี่ย ถ้าเขาทำดี ถ้าเขาเป็นคนดีถ้าเขามีคุณธรรมเขามีความเมตตา
ครับ
เราควรจะพูดถึงเขาก่อนที่เขาจะตายหรือไม่
อืมอืมอืมประเด็นนี้สนน่าสนใจอาจารย์ คือคือไม่ต้องรอหรอกว่าเขาต้องเขาต้องตายก่อนนะเขาต้องเสียชีวิตก่อน
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องรอให้เขาตายแล้วบอกเขาว่าคุณเป็นคนดีนะ
แล้วก็มาบอกว่าเขาเป็นคนดีไง
ไม่ไม่ไม่
ไม่ว่าจะเป็นผมประทับใจอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าเมื่อกี้บอกไม่ต้องเป็นคนดังก็ได้เป็น
ไม่ต้องก็ได้ครับ
คนทั่วไปก็ได้แต่ว่าหยิบเอาเรื่องราวของความดีของเขามาสื่อสารมาเผยแพร่เรื่องแบบนี้น่าสนใจกว่าไหมมันจะดีกว่าไหม
คือคนธรรมดาสามัญชาวบ้านทั่วไปเนี่ย
ฮะ ฮะ
ผมคิดว่า ถ้าจะให้ความเป็นธรรมกับสื่อทั้งหลายที่ผมบอกว่าเขาต้องการเรตติ้งนะครับ
ครับ
มีหลายกรณีครับที่เขาไปยกย่องเชิดชูคนที่ช่วย
อืมอืม
คนที่ประสบภัย
ครับ
เช่นไปเจอคนที่ประสบอุบัติเหตุรถจมน้ำ ไปช่วยขึ้นมา
ครับ
นะครับและอีกหลายๆกรณีที่ที่แสดงเห็นว่าคน คนธรรมดาสามัญก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการยกย่องเชิดชูได้
อืมอืม
ไม่จำเป็นต้องเป็นบุคคลสาธารณะ และสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดก็คือว่าอย่าไปรอให้เขาตายก่อนถึงจะบอกเขาเป็นคนดี
อืม
ตอนที่เขามียังชีวิตอยู่นะครับให้เขาได้ชื่นชมยินดีกับสิ่งที่คน
อืม
ที่คนสรรเสริญเยินยอเขา
ครับ ก็ก็คือไม่ไม่ต้องไปรออย่างที่ท่านท่านอาจารย์ว่าจริงๆ
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง
แต่ว่าปกติแล้วมักจะเหตุการณ์อะไรที่มันดังๆขึ้นมาแบบนี้คนก็จะไม่ค่อยตั้งสติอะไรเท่าไหร่อาจารย์มองว่า การปรากฏการณ์อย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย สติเนี่ยมีความสำคัญมากไหมสำหรับการที่จะรับมือกับ ปรากฏการณ์หรืออารมณ์คนในลักษณะแบบนี้ไม่ใช่เหตุการณ์แค่คุณแตงโมนะแต่ว่าเหตุการณ์อื่นๆด้วยเวลาที่คนไทยรับข่าวอะไรลักษณะแบบนี้คราวที่แล้วเราเราก็ทำรายการ ซึ่งเป็นเรื่องของคุณหมอคุณหมอโดนรถชนทางม้าลาย
ครับ ครับครับ
นั่นก็นั่นก็เต็มที่เลยด้วยอารมณ์เดือดของมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับถูกมั่งผิดมั่งอะไรสารพัดแต่ว่า ทั้งด่าทั้งอะไรสารพัด อันนี้เหตุการณ์อย่างนี้เหมือนกันอาจารย์คิดว่า
อืม
ควรจะรับมือยังไงกับเหตุการณ์ในสถานการณ์แบบนี้
ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องต้องมองสองด้านนะครับ
ครับ
กรณีที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ มัน มีความละเอียดอ่อน
ครับ
แล้วก็มันก็มีเหตุการณ์ที่เรียกว่าคุณค่าข่าวคือมัน เร้าใจ
<laughs> ครับ
มันใกล้ชิด มันรู้สึกว่าเรามีส่วนร่วมในเหตุการณ์นั้นด้วย
อืม
ฉะนั้นคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในตอนต้นที่เกิดเรื่องเนี่ย อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันย่อมมีน้ำหนักมากกว่าเหตุผลนะครับ แต่ว่าถ้าเราถอยออกมาสักก้าวสองก้าวแล้วมองกลับไปเนี่ย
อืม
เรามองด้วยความมีสติได้
ครับ
เรามองในแง่มุมหนึ่งได้ กรณีคุณแตงโมเนี่ย
อืม
ถ้ามองในแง่ความมีสติแล้วมองว่ามันมีผล อะไรต่อสังคมบ้าง
ครับ
ผมว่าประเด็นที่เราควรจะขยายความและพูดถึงกันให้มากขึ้นก็คือว่าการป้องกันอุบัติเหตุอุบัติเหตุทางน้ำ
อืม
นะครับ
อืม
เราเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เราลงเรือเนี่ยนะ
อันเนี้ย ฮะ
ลงเรือด่วนลงเรือค่าต่างๆเนี่ยเขามีเสื้อชูชีพไว้ให้หมดนะครับ แต่เราไม่เคยใส่
อืม
ผมว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่เคยสนใจว่า
อืม ครับ
เสื้อชูชีพเหล่านั้นเนี่ยมันจะช่วยชีวิตคุณได้ในยามที่มันเกิดเหตุที่ไม่คาดฝัน
อืมอืม
นะครับ และการใช้เรือในแม่น้ำ เราก็พบว่าคนที่ขับเรือทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้มีใบขับขี่ไม่มีใบอนุญาต
อืม
นั้นผมว่าประเด็นหนึ่งที่เราน่าจะพูดถึงและสะท้อนจากกรณีคุณแตงโมก็คือว่าการป้องกันอุบัติภัยหรืออุบัติเหตุทางน้ำ
ครับ
ซึ่ง เราไม่ค่อยได้ความสนใจเท่าไหร่นะครับที่ผ่านมาเนี่ย
อืมอืมอืม
เราก็จะรายงานข่าวเรื่องรถชนต่างๆนานา แต่ว่าเรื่องทางน้ำเนี่ย เวลาที่เกิดอุบัติเหตุ มันก็ตายเหมือนกันนะครับ
ครับ
นั้นกรณีคุณแตงโมเนี่ยผมว่าตรงนี้เราควรจะต้องเปิด เป็นภาพสะท้อนที่ทำให้เรานึกถึงประเด็นนี้ได้มากขึ้นครับ
แล้วเราควรจะหยิบยกเรื่องนี้มาทำต่อถูกไหมอาจารย์ไม่ไม่ใช่แค่ว่ามันอยู่ในเหตุการณ์นี้แล้วก็จบ
ใช่ ใช่
เหมือนเมื่อสักครู่ที่ท่านอาจารย์ให้ให้คำแนะนำว่าเรื่องความดีเนี่ยไม่ต้องรอให้ตาย
ครับ
ควรจะสื่อสารกันได้เลยตั้งแต่คุณมีชีวิตอยู่
ใช่
และนี่ก็นี่ก็อีกเรื่องนึงก็คืออุบัติเหตุเป็นเป็นเรื่องที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้กับชีวิตคุณแท้ๆแต่การเตรียมตัวหรือการป้องกันการเฝ้าระวังไม่ให้เกิดขึ้นน่ะ
ครับ
มันสำคัญกว่าแล้วแล้วคนที่เกี่ยวข้องควรเอาเรื่องนี้ไปทำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ
ครับ
อาอาจารย์ครับอยากอยากจะให้ท่านอาจารย์ได้พูดถึงว่า ในแง่มุมของสื่อในระยะต่อไปถ้าเราอยากจะเสพสื่อที่เป็นสื่อ ที่มีคุณภาพและมันจะมีประโยชน์กับชีวิตเราจริงๆอ่ะผมอยากจะให้ท่านอาจารย์ได้สะท้อนถึงพี่น้องเครือข่ายเรา เพราะว่าพี่น้องเครือข่ายเราก็บริโภคสื่อเยอะเดี๋ยวก็ดูคลิปดูโน่นดูนี่แล้วก็แชร์กัน จริงมั่ง จริงมั่งไม่จริงมั่งอะนะแต่ถ้าอันไหนชอบก็ชอบแชร์กัน แต่แชร์กันไปแชร์กันมาเนี่ยไม่รู้จะเป็นสื่อที่รายงานถูกต้องหรือหรือไม่ถูกต้องเราก็ไม่รู้แต่มันมีผลกระทบไปแล้วอยากจะให้อาจารย์ ให้สติกับพี่น้องเครือข่ายเครือข่ายสื่อ ของพวกเรารวมถึงเครือข่ายองค์กรคุณธรรมที่ชมรายการเราอยู่ ไปด้วยครับอาจารย์ฮะ
โอเคครับ ผมคิดว่าในยุคนี้เนี่ย มันเป็นยุคที่เราเรียกว่ามันเป็น มหาสมุทรของข้อมูลข่าวสารเลยนะครับ
อืม มหาสมุทรเลยนะ
มหาสมุทรเลยครับคือมันมีข้อมูลข่าวสาร
มหาสมุทร ครับ
ไหลล้นมาจนเราแยกไม่ออกว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรจริงอะไรไม่จริง
อืม อืม
แล้วถ้าเราไม่ตั้งสติเนี่ย เราตื่นเต้นกับข่าวที่อาจจะมีคนเจตนาจะปล่อยข่าว
อืม
เราก็จะกลายเป็นเพียงเหยื่อหรือเป็นเพียงเครื่องมือในการกระจายข่าวที่ไม่จริงหรือข่าวปลอมเหล่านั้นนะครับ
อืม
แล้วถ้าเราเป็นเครื่องมือแบบนั้น แล้วคนที่เขามีเจตนาไม่ดี เขาเห็นว่าเรานี่ตกเป็นเหยื่อง่ายเหลือเกิน
ครับ
วันหลังเขาก็ปล่อยข่าวลวงมาอีก
อืม
ปล่อยข่าวไม่จริงมาอีก
ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่มันมีผลกระทบมากๆแล้วเราก็ไปแชร์ข่าวนั้นเราไปขยายความข่าวนั้น เท่ากับเราเนี่ยเป็นคนช่วยทำร้ายสังคม
อื
โดยที่ตัวเราเองไม่รู้
ม
ฉะนั้น
ครับ
เราต้องตั้งสติก่อนครับว่าก่อนที่เราจะแชร์ข่าวนั้นไป
อืมอืม
หรือเราจะไลค์เราจะมีคอมเมนต์อะไรก็สุดแล้วแต่เนี่ย เช็คก่อน
ครับ
ว่าต้นตอต้นตอหรือที่มาของข่าวเป็นอะไร
เช็คก่อนเนาะ ครับ ครับ
ต้องตั้งข้อสงสัยต้องมีเอ๊ะไว้ก่อนนะครับ
อืมอืม เอไว้ก่อน
คือคือถ้าเผื่อคุณไม่มีข้อสงสัยเลย
อืม
แล้วคุณก็เป็นคนที่ส่งผ่านข้อมูลข่าวสารนั้นไป
อืมอืมอืม
มากๆเข้ามันเบี่ยงเบนไปในทางที่ไม่ดีเนี่ย
ครับ อืม
คุณก็เป็นแค่เหยื่อเป็นเครื่องมือเท่านั้นเองนั้นโดยสรุปผมคิดว่า
ครับ
ตั้งสติครับแล้วก็ตรวจสอบก่อน
ตั้งสติคน คนรับนี่ตั้งสติแล้วตรวจสอบก่อน
<laughs> ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
นั่นแหละคือสำคัญที่สุดคือ
ใช่
เราจะถึงจะบอกเราได้ว่าเราคือคนคุณภาพจริงๆที่จะเป็นคนในศตวรรษหน้านะ
ใช่ครับ
ผมผมเสริมท่านอาจารย์ไว้จริงๆคือไม่ใช่ว่ารับอะไรมาก็โพสต์รับอะไรมาก็ไม่อ่านไม่เคยตั้งสติหรือไม่เคยตรวจสอบว่าอันนี้ไหนจริงหรืออันไหนไม่จริงอันไหนควรแชร์อันไหนไม่ควรแชร์
ครับ ครับ ครับ
ควรกลับมาที่ตัวเราก่อน
ครับ
แต่ถ้าเขาอยากจะอีกประเด็นหนึ่งถ้าเขาอยากจะเป็นสื่อ เนื่องจากเขาเองเขาก็เป็นสื่อได้ ในแง่ของสื่อที่เป็นสื่อในมือของชาวบ้านกับสื่อในแง่ของที่เป็นสื่อกระแสหลักช่องทางหลัก ฝากให้ท่านอาจารย์ให้อาจารย์ฝากข้อคิดไว้สำหรับคนประเภทนี้หน่อย ที่ชอบทำเรื่องแบบนี้ขึ้นมาหรือสนใจกับการที่จะสร้างคอนเทนต์ขึ้นมา
คือผมไม่ปฏิไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่า
ฮะ
คนที่ใช้โซเชียลมีเดียโดยที่ไม่ได้เป็นสื่อจริงๆเนี่ยเชื่อถือไม่ได้
อืม
หรือว่าไม่ใช่สื่อ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณคิดว่า คุณจะเป็นคนที่ คนให้ความเชื่อถือ เป็นคนที่ใช้สื่ออย่างมีประสิทธิภาพ คุณก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้
ครับ
และเข้าใจหลักการในการสื่อสาร
อืม
นะครับ อาจจะไม่ถึงกับสื่อมืออาชีพ แต่ว่าคุณต้องตระหนักว่าสารที่คุณส่งออกไป เนื้อหาที่คุณส่งออกไปเนี่ย
ครับ
ถ้ามันไม่ถูกต้อง ถ้ามันบิดเบี้ยว ถ้ามันทำร้ายสังคมและคนอื่นเนี่ย และคุณไม่ได้ตรวจสอบ คุณก็ไม่อาจเรียกว่าเป็นสื่อได้นะครับนั้นเนี่ยขอให้มีหลักการ
อืมอืม
ให้มีความรู้ มีความเข้าใจว่าทำอย่างไรถึงจะสื่อสารโดยที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมต่อคนอื่น
อืม โอ้โหนี่แบบโดนใจผมมากเลยนะอาจารย์ครับ <laughs> ทำยังไงที่จะรับผิดชอบเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องที่คำมันคำมันใหญ่มากเลยอะคำคำมันเป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากเลย
ครับ ครับ
ถ้าเรามีสื่อที่มีคุณภาพแบบนี้เนี่ยสังคมเราก็คงน่าอยู่ขึ้นมากกว่านี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าสื่อเป็นส่วนหนึ่งเป็นว่าเป็นส่วนสำคัญเลยที่จะทำให้บ้านเมืองเราดีขึ้นได้จริงๆแล้วก็คนที่เสพสื่อเองถ้าเสพสื่อที่มีคุณภาพ
ครับ ครับ
คนก็จะมีคุณภาพขึ้นไปด้วย
ครับครับ
ก็เชื่อมั่นว่าอย่างนั้นอาจารย์ฝากถึงเครือข่ายเราหน่อยตอนช่วงท้ายของรายการครับเชิญเชิญเลยฮะ
ผมคิดว่าเครือข่ายเราเนี่ยที่ใช้สื่อนะครับ อาจจะไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนว่าสิ่งที่คุณโพสต์ออกไป ภาพที่คุณโพสต์ออกไปนะครับ มันอาจจะทำร้ายคนได้ มันอาจจะทำให้คนรู้สึกว่าสิ่งที่คุณโพสต์ออกไปเป็นความจริงทั้งที่ไม่ใช่ความจริง
ครับ
อาจจะส่งผลเสียหายร้ายแรงโดยที่คุณคาดไม่ถึง ฉะนั้นจะต้องตระหนักว่าเราจะต้องทำหน้าที่สื่อ จะเป็นสื่อโซเชียล จะเป็นสื่ออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ด้วยความรับผิดชอบอย่างที่ว่านะครับ เพราะถ้าเราไม่ได้คิดไม่ได้คำนึงถึงความรู้ความเข้าใจในการทำงานด้วยความรับผิดชอบเนี่ย เท่ากับคุณเป็นแค่ทางผ่านนำยาพิษไปสู่ผู้รับสารเท่านั้นเองครับ
ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์จักริดมากเลยครับวันนี้เนี่ยได้รับคุณูปการเป็นอย่างยิ่งเลยที่ได้เรียนเชิญท่านมาแล้วก็คุยในปรากฏการณ์ที่เรากำลังให้ความสนอกสนใจแต่ว่าท่านเหมือนกับท่านมาให้แง่คิดและให้สติกับพวกเราที่จะรับข่าวแล้วก็ที่จะเป็นผู้ที่ผลิตข่าวขึ้นมาหรือว่าเป็นผู้คนที่สร้างคอนเทนต์อะไรขึ้นมาก็แล้วแต่สำคัญที่สุดนะครับให้คำนึงถึงความรับผิดชอบต่อส่วนรวมเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากและเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ถ้าหากว่าทุกคนทุกฝ่ายมีความรับผิดชอบในหัวใจจริงๆแล้วเนี่ยสังคมเราจะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นและก็ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับกรณีของคุณแตงโมเนี้ยเราก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์แบบนี้แต่ก็ไม่อยากไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้มันผ่านไปโดยที่ไม่ได้บทเรียนใดๆเกิดขึ้นเลยรายการนักสืบคุณธรรมเราจึงได้แง่คิดดีๆจากท่านอาจารย์จักริดที่มาชี้เราวันนี้ว่า คุณจะทำยังไงก็แล้วแต่ขอให้มีสติในฐานะของคนเสพ และรู้จักเช็คข่าวข้อมูลข่าวสารต่างๆให้พร้อม ในขณะที่ผู้ผลิตก็ต้องมีความเข้าใจที่จะรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมให้มากขึ้นกว่านี้ สังคมเราจึงจะน่าอยู่ ที่สำคัญที่สุดบทเรียนตรงนี้เราได้ชัดเจนก็คือว่า แน่นอนที่สุดว่าความดีของเราสื่อสารได้ตั้งแต่ยังไม่ต้องเสียชีวิตก็ได้ และที่สำคัญที่สุดท่านอาจารย์ชี้ว่าต่อเหตุการณ์แบบนี้ คุณต้องกลับไปดูระบบ ปฏิบัติการในการเฝ้าระวังและป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นสำคัญกว่านี่คือบทเรียนสำคัญจากรายการนักสืบคุณธรรมนะครับขอบคุณขอบพระคุณท่านอาจารย์จักริดมากเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกันในช่วงต่อไปครับ